ถ้า 겠 ใช้กับคนอื่นปุ๊บความหมายจะเปลี่ยน คือนี่ใช้กับคนอื่นปุ๊บความหมายจะเป็นลักษณะเดาค่ะ เดา เช่น โอเค อ่านมา บัญชีชี
이 옷은 마리코 씨에게 크겠어요.
이 옷은 마리코 씨에게 크겠어요 ความหมายจะเป็นลักษณะ ไอเสื้อตัวเนี้ย ถ้ากับมาริโกแล้ว น่าจะใหญ่นะ น่าจะใหญ่ 크겠어요 เป็นลักษณะเดาค่ะ ให้ความรู้สึก บอกความรู้สึกว่า 크겠어요 อย่างเงี้ยค่ะ น่าจะใหญ่นะ โอเคไหมคะ โอเค ต่อ
좀 조용히 하세요. 다른 사람이 듣겠어요.
네, 좀 조용히 하세요. ช่วยกรุณาเงียบๆหน่อยค่ะ 다른 사람이 듣겠어요 คนอื่นจะได้ยินหมายแบบนั้น นี่ต่อ
케리 씨가 이 선물을 받으면 좋아하겠어요.
켈리 씨가 이 선물을 받으면 좋아하겠어요. เขาคงจะชอบแหละ จะชอบใช่ไหมคะ เดาค่ะ ความรู้สึกเดา 좋아하겠어요 좋아하겠어요 โอเค เพราะฉะนั้น อันนี้ลองมาดู จริงๆ อันนี้ใช้เยอะกว่าที่ว่าสัญญาเนาะ 하겠어요 ก็คือปกติก็ใช้กันธรรมดา แต่ว่าอันนี้จะเห็นจะได้ฟังเยอะ เพราะฉะนั้นอยากให้เห็นเลยค่ะ โอเค บัญชีฮาโก มิมิชิ
제가 만든 케이크인데 한번 드셔 보세요.
한번 드셔보세요 โอ้ น่าจะอร่อยนะเนี่ย พูดไงคะ
아주 맛있겠어요.
โอ้ 아주 맛있겠어요 เงี้ยค่ะ พูดแสดงความรู้สึกกับสิ่งนั้นๆ โอเคไหมคะ 아주 맛있겠어요 아주 맛있겠어요 คือถามว่าชัวร์ยังไม่ชัวร์เพราะยังไม่ได้ชิมใช่ไหม แต่มองแล้วแบบพูดให้ความรู้สึกเดาในแบบบอกความรู้สึกของเราที่เราเดาออกมาค่ะ โอ้ 아주 맛있겠어요 น่าจะอร่อยมากเลยนะเนี่ย ความหมายแบบนี้ โอเคไหมคะ 미미하고 뚝다시
오늘 아침은 못 먹고 학교에 왔어요.
배고프겠어요. 배고프 겠 어 요.
오, 배 고 프겠어요. 오, 어떡해, 배고프겠어요. <laughs> 이렇게 เข้าใจไหมคะ โอ้ งั้นก็หิวแย่เลย งั้นน่าจะหิวแย่เลย ความรู้สึกว่าเราเดาสถานการณ์ เอา เดาความรู้สึกของเขาอะค่ะ ตุ๊กตาฮาโกบัญชีชี
요즘 날씨가 추워서 어제 새 옷 샀어요.
따뜻하겠어요.
โอ้ 따뜻하겠어요 โอ้ 따뜻하겠어요 โอ้งั้นต้องอุ่นแน่เลยอย่างเงี้ยค่ะคือไหมคะนี่สไตล์การพูดใช่ไหมเคยได้ยินบ่อยใช่ไหมเอ่ยโอ้ 따뜻하겠어요 ความหมายแบบเนี้ยค่ะก็คือเดาเอาเฉยๆบอกความรู้สึกของเราไปให้ความรู้สึกว่าโอ้คุณต้องรู้สึกอย่างนั้นแน่เลยอะงั้นโอเคไหมคะ
อืม อืม
따뜻하겠어요 โอเคต่อบัญชี하고 미미씨
이번 주에 이 책은 다 읽어야 돼요.
다 읽어야 돼요. 이번 주.
어렵겠어요.
오 어렵겠어. ออกเสียงแบบเนี้ยค่ะ <laughs> 어렵겠어요 โอ้งั้นยากน่าดูเลย ก็ยากน่าดูเลยสิอย่างเงี้ยค่ะ อีกทีไหมมิมิชิลองออกเสียง
어렵겠어요.
โอเค มิมิฮาโกตุกตาชิ
이 김치찌개 한번 드셔보세요.
อืม
맵겠어요.
โอ้ต้องเผ็ดแน่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นความรู้สึกบอกความรู้สึก เพราะฉะนั้นเสียงออกมาจะเป็นอย่างนี้เนาะ맵겠어요อย่างเงี้ยค่ะเอาใหม่ตุ๊กตาชีออกเสียงมาค่ะ
맵겠어요.
แหมโอเคต่อตุ๊กตาโกบัญชีชี
다음 주에 제주도에 갈 거예요.
อืม
재미있겠어요.
오 재미있겠어 โอ้น่าจะสนุกน่าดูเลยสิถ้าอย่างนั้นน่ะโอเคบัญชีฮาโกมิมิชิ
방학에 고향에 가요.
อืม
와, 좋겠어요.
โอ้ว้าว좋겠어요ใช่ไหมได้ยินอันนี้ใช่ไหมคะโอ้좋겠어요ต่อตุ๊กตาโกบัญชีชี
어제 5시간 동안 등산을 했어요.
อืม
힘들었겠어요.
와 힘들었겠어요 โอ้งั้นเหนื่อยแย่เลยใช่ไหมเหนื่อยแย่เลยเมื่อวานเนี่ยความหมายอย่างนั้น